Do you wanna know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen. Cause the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so bright, It's like luck is raining on me. Follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, oh, yeah, boy. Don't wanna show me now. บอกว่าอย่าพูดอะไรสูดิไอ้กดดิเข้าร้านไม่ได้เลยตูจะหนีบดีค่ะดีแล้วรับค่ะรับเครื่องดื่มอะไรดีคะก็ได้มีเมนูชากาแฟโซดาสมูทตี้ค่ะนี่เป็นสักอย่างเลยอ่ะน้ำแดงมันแดงแดงมะนาวโซดาแต่เขาบอกว่าน้ำแดงต้องบอกว่าแดงมะนาวโซดาใช่ไหมคะอ๋อแดงแดงไม่ใส่โซดาค่ะ แดงไม่ใส่โซดาไม่มีค่ะแดงแดงแดงน้ำแข็งเฉยๆนี่แหละแล้วน้ำเปล่าไม่มีค่ะเมนูเราไม่ทําค่ะมีค่ะทําได้มีมีน้ําแดงแล้วทำไมจะไม่มีน้ําแข็งและน้ำเปล่าหรอคะแค่ไม่ใส่โซดาได้ค่ะอย่าอย่ารอสักครู่นะคะรอสักครู่นะคะอย่าให้รอนานนะลมเสียเฮ้ยลูกค้าอย่าพูดอย่างนั้นสิอ้าวข่มขู่พนักงานคอยด้วยนิเลยเนึ่งมางานเลยครับหนึ่มางานเดินบานิต้า รับอะไรรับพัตเตอร์กแคเีย์จากแคเทีย์แคเซีย์ยืนบินให้ลูกค้าค่ะลูกค้ามีตังจ่ายทำไงเนี่ยไม่มีตังจ่ายเหรอเอาคนก็ไม่มีตังเลยโทรศัพอะไรไม่ได้มาไม่มีตังจ่ายก็ถอดวิญญาณไหมนะครับะหับมีป่ามาแล้วป่ามาแล้วช่วงแล้วตังคหายไหมหมดวะไม่ได้ชักบาท อ๋อหมายว่าน้ำแก้ว40บาทเป็น500ให้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาเขามีทอนเขามีทอนนี่อะไรนะเนี่ยเม่น้อยนะเอ้าเมื่อกี้สั่งไปแล้วไม่ใชเหรอจิ้งสั่งแล้วนางนาได้มาคนเดียวลงแดงมันก็เลยไขีลงแดงมะนาวสรุปมาหาเรื่องมาสั่งมันเป็นแก้วเดียว40บาทเหรอใช่โอ้โหตกใจขนาดนั้นเลยแก้วขาเนี่ยวละอันเนี้ยอ๋อฮ้ยลูกค้ามาหาเรื่องพอแล้ว คุแแก้วเดียวสี่สิบบาทเนี่ยเขาก็ขายแก้วเดียวนั้นราคาเวลาเขาใส่เราใส่สองแก้วไม่อยากนิสดาไม่ได้ใส่เราใส่น้ำกันบริสุทธิ์ครับจำแม่ถ้าเจะลูกค้ามาหาเรื่องทางไงใช่ผมว่ามาอย่างลูกค้าผมว่าถ้าลูกค้ามาอย่างนี้นะครับสงสัยจะไม่ได้กลับบ้านตัวเปล่าแล้วครับอันนี้เจ๊งสงสัยต้องมีอะไรแถมไปนะครับ มาก็หาเรื่องเลยนะครับเขาบอกว่าถ้าท่านมาคาเนี่ยแล้วคนขายช่องยาชิ้นหูปากเลยหูปากเลยคนขายช่องยาชิ้นอ่ะมันจะเกินไปนะโอ้โหแล้วหูแล้วหูจริงๆเยอะยิ่งไม่ต้องดูนะคะไม่มีเงินสดนะก็มีก็มีที่สแกนแต่ว่าถ้าหากว่ามีลูกค้าแถวร้านกาแฟอะไรยังไม่ได้มีหรอกราว่าทำไมจะเป็นแบบ ถ้าเราป้าเคยทำงานเซเลนเคยมาก่อนในพูดถึงนะพอเจอกลางคืนมาดึกอะไรก็มีแบบขีมงคีเมาอะไรไ่มาแต่เราก็เรื่องขอที่เราไปนักงานบริการเนี่ยเราก็ต้องคาอ๋อแล้วคาอะไราอะไรนงี้ไปแต่ต้องยิ้มตลอดถึงได้ก็ต้องยิ้มถึงได้าก็ต้องยิ้มอะไรก็ต้องยิ้มเพราะนั้นเนี่ยเวลาเอสซีมายังไม่เข้าประตูอยู่ทั้งนอกะเราก็ยิ้มไม่รอแล้วเอาลิบ้านไปท่าปานไปปายแห้งพอดีครับเขาภาษีว่า อะไรครับยิ้มอย่างเดียว้มลำแห้งครับยิ้มิเป็นการต้อนรับที่ดีห้องเนี้ยมันเป็นห้องป่าอากาศนะอย่าเพิ่งยิ้มนะครับเดี๋ยวเหงื่อแห้งต้องยิ้มเดี๋่วเธอจะพึ่งฉีกยิ้มเราจะไม่รู้ลูกค้าที่เดินเข้ามาเนี้ยจะมาสั่งเครื่องดื่มหรือจะมาถามทางอย่าเพิ่งฉีกยิ้มนะเดี๋ยวเหงื่อแห้งเสียงใคร้ายระพันหูเลย ยิ้มแล้วอย่าลืมอ่านไลน์นะเดี๋ยวรอนานไหมคะกินอันนี้ค่ะตั้งแล้วต้องเก็บเราไม่มีตังมาแต่ขายกลับเรามีตังไม่ได้อ่านไลน์ใช่ไหมครับไม่ได้อ่านไลน์ก็เหนื่ออยยู่จะปิ้งก็มีเวลาไม่มีเวลาที่ดีแล้วเราแล้วก็นั่งรอนานสิคขาเนี้ยต้องเอาใบนี้มาอ่าแล้วทำไมแสดงงานไม่เอาไปล่ะ ค่ารอนานเกินห้าปีเนี่ยหกต่อต้องเอาใบยืมจ่าโอ้ถ้าถ่ายคลิปให้ลุงเองจ่ายเลยคุณบอลนี่จ่ายใหู้นี่นะครับอะช่อมขาทำดูที่สั่งได้เลยขอบคุณค่ะลุงที่ถ่ายให้ว่ากที่จะออกช้อป้งสาไปหรอดเนี่ยคุณภผ้าพหรือเปล่าเนี่ยแถมรอดด้วยตอนี้ในการทดสอบทดสอบแอดมินตอนนี้แอดมินนี่หวันวันแล้วนะครับอดมินนี่หวันวัน้แอดมินต้องมีการ ก็รับได้ดีตอนนี้ก็อาจะยังไม่เท่าไหร่ถ้าวันที่เป็นไม่ได้ว่าอะไรอ่ะแต่ว่าทิศในช่วงอาทิตย์จะมาเรื่อยๆเพราะนั้นก็ถามสินค้าอย่างอื่นรับอะไรเพิ่มเติมไหมคะเรามีครีมเสื้อแล้วก็เาเ๋จลล้างหน้าเซรั่มเจลออกน้ำตังไม่พอเลยจิงจ้องเป็นของคุณป้าเมื่อวานตังก็เกาเลยไม่เป็นไรค่ะถ้าเก็บตังค์ก็สามารถจะแอดไลน์คุยถังที่ละกันได้มีแจกฟรีไหมเห็นบางวันถีดเทียบเลย ใช่ครับนะเสียพันเนี่ยอะไรบ้างอ่ะที่ร้านเรามีกาแฟฟรีไหมคะไม่มีค่ะก็อดีมากกาแฟฟรีไม่มีก็ไม่เอาอยากอะไรต่างตัวไม่ยอมรับเหรอยังไม่รู้เรื่องเลยไะไรลงอะไรลงเนี่ยเไม่ยอะไรลงไม่มีเลยอ่าแอดมิน แอดมินในไม่นี่เอามัตรงนี้มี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 สินค้าแค่นี้เหรอคะมีแค่กาแฟกับเจลล้างหน้าเหรอคะมีค่ะสบู่ค่ะมีค่ะนี่อะไระมีน้ำตกไหมโอ้พอดีโอ้ตรงนี้เหรอคะผู้พอดีเป็นคนมองสูง yes เหยียดตาต่ำนะคะดูดูกลางไว้ค่ะพอดีเปมองสูงต่ำก็ไม่มองมองสูงอย่างเดียวกลางนะคะ นะแล้วก็มีทีพโกโก้ทีพกาแฟแล้วก็เจลล้างหน้าเซรั่มครีมกันแดดเซรั่มกันแดดลงแล้วแล้วก็ทำใหญ่ลงแล้วทำแล้วเสื้อผูกบริกรและเสื้อโมโนนะครับคุณเป็นใครคะที่แนะนำนะแอดมินก็ไม่ใช่ไมโลไมโไมโลโอ้โอ้ยนะชื่อวัยนี้อาจจะไม่ตองรู้ Do you w a n t a know It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. It's you, yeah, boy. The one who showed me.